เสียงสั่งจิต พลังแห่งความร่ำรวย Mindset หาเงินไม่มีที่สิ้นสุด Affirmation Positive Self Talk ฟังและพูดตามคลิปนี้ซ้ำๆ ทุกเช้าและก่อนนอน จนครบ ยี่สิบเอ็ด วัน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างยอดเยี่ยม ฉันเปิดใจรับรายได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกๆวันฉันดึงดูดเงินทองเข้ามาในชีวิต ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยที่ไม่สิ้นสุด ฉันเห็นโอกาสทางการเงินในทุกๆสถานการณ์ ทุกๆการตัดสินใจของฉันนำพาความมั่งคั่งมาให้ ฉันสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆวัน ทุกๆการกระทำของฉันเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงิน ฉันดึงดูดความสำเร็จและความร่ำรวยเข้าสู่ชีวิต ฉันเชื่อมั่นในพลังจิตในการสร้างความมั่งคั่ง ทุกๆสิ่งที่ฉันทำมีพลังในการหาเงินไม่มีที่สิ้นสุด ฉันขอบคุณทุกๆโอกาสที่นำพาเงินทองเข้ามาในชีวิต ฉันเต็มใจที่จะยอมรับความมั่งคั่งที่ไม่มีขีดจำกัด ทุกๆวันฉันเติบโตทางการเงินอย่างต่อเนื่อง ฉันมีความคิดที่เสริมสร้างรายได้ทุกๆวัน ฉันเห็นความมั่งคั่งในทุกๆด้านของชีวิต ทุกๆการตัดสินใจของฉันนำพาความร่ำรวยมาให้ ฉันเปิดใจรับรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด ฉันเชื่อในความสามารถในการหาเงินของตัวเอง ทุกๆการกระทำของฉันส่งเสริมความสำเร็จทางการเงิน ฉันขอบคุณทุกๆโอกาสที่ทำให้ฉันร่ำรวย ทุกๆการตัดสินใจของฉันคือการก้าวสู่ความมั่งคั่ง ฉันพร้อมที่จะยอมรับความสำเร็จทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ ทุกๆวันฉันสร้างรายได้และความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้น ฉันคู่ควรกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความร่ำรวยและความสุข ฉันใช้พลังจิตในการดึงดูดเงินทองเข้ามาในชีวิต ทุกๆการกระทำของฉันส่งเสริมความมั่นคงทางการเงิน ฉันเปิดใจรับความสำเร็จและความร่ำรวยทุกๆวัน ทุกๆสิ่งที่ฉันทำมีพลังในการสร้างความมั่งคั่ง ฉันเชื่อมั่นในพลังจิตของตัวเองในการสร้างรายได้ ฉันขอบคุณทุกๆโอกาสที่ทำให้ฉันเติบโตทางการเงิน ทุกๆวันฉันสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในความสามารถในการหาเงินของตัวเอง ทุกๆการกระทำของฉันนำพาความมั่งคั่งมาสู่ชีวิต ฉันเปิดใจรับรายได้จากทุกๆโอกาสที่เข้ามา ทุกๆการตัดสินใจของฉันมีพลังในการสร้างความร่ำรวย ฉันพร้อมที่จะรับความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัด ทุกๆสิ่งที่ฉันทำส่งเสริมความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง ฉันเชื่อในพลังจิตที่ช่วยให้ฉันสร้างรายได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกๆวันฉันเห็นรายได้ของฉันเติบโตอย่างต่อเนื่อง ฉันขอบคุณทุกๆโอกาสที่ทำให้ฉันร่ำรวยมากขึ้น ฉันมีพลังในการหาเงินและสร้างความสำเร็จทุกๆวัน ทุกๆการกระทำของฉันส่งเสริมความมั่นคงทางการเงิน ฉันพร้อมที่จะรับความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านของชีวิต ฉันเปิดใจรับความร่ำรวยที่ไหลเข้ามาในชีวิตทุกๆวัน ทุกๆการตัดสินใจของฉันนำพาความสำเร็จทางการเงินมาให้ ฉันเชื่อว่าความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร ทุกๆสิ่งที่ฉันทำมีพลังในการดึงดูดเงินทองเข้ามาในชีวิต ฉันขอบคุณทุกๆการกระทำที่ทำให้ฉันเติบโตทางการเงิน ฉันเต็มใจที่จะยอมรับรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด ทุกๆวันฉันเห็นความมั่งคั่งของฉันเพิ่มขึ้น ฉันมีพลังในการดึงดูดความร่ำรวยเข้าสู่ชีวิต ทุกๆการตัดสินใจของฉันสร้างความมั่นคงทางการเงิน ฉันเปิดใจรับความสำเร็จทางการเงินในทุกๆวัน ฉันเชื่อในพลังจิตในการสร้างความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่อง ทุกๆสิ่งที่ฉันทำส่งเสริมความร่ำรวยและความสำเร็จ ฉันขอบคุณทุกๆโอกาสที่นำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิต ฉันมีความสามารถในการหาเงินที่ไม่มีขีดจำกัด ทุกๆการกระทำของฉันสร้างรายได้ให้เติบโตขึ้นทุกๆวัน ฉันเปิดใจรับความร่ำรวยที่ไม่มีขีดจำกัด ฉันเชื่อมั่นในพลังจิตในการปลดล็อกชีวิตเศรษฐีของตัวเอง ทุกๆวันฉันสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเอง ฉันขอบคุณทุกๆโอกาสที่นำพาความร่ำรวยมาสู่ชีวิต ฉันพร้อมที่จะยอมรับความสำเร็จที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกๆสิ่งที่ฉันทำมีพลังในการสร้างความมั่งคั่งให้เติบโต ฉันเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ในทุกๆสถานการณ์ ฉันเปิดใจรับรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆวัน ทุกๆการตัดสินใจของฉันสร้างความสำเร็จทางการเงิน ฉันมีพลังในการดึงดูดความร่ำรวยเข้าสู่ชีวิตทุกๆวัน ทุกๆสิ่งที่ฉันทำเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินให้ตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในพลังจิตในการหาเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกๆวันฉันดึงดูดความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่เข้ามา ฉันเปิดรับรายได้ที่ไม่มีข้อจำกัดทุกๆวัน ทุกๆความคิดของฉันส่งเสริมให้ฉันมีเงินมากขึ้น ฉันมีพลังในการหาเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเชื่อในความสามารถของตัวเองที่จะสร้างความร่ำรวย ทุกๆวันฉันสร้างความสำเร็จทางการเงินอย่างต่อเนื่อง ฉันขอบคุณทุกๆการกระทำที่ทำให้ฉันเจริญรุ่งเรือง ฉันเต็มใจรับความมั่งคั่งที่ไม่มีขีดจำกัด ฉันมีจิตใจที่พร้อมดึงดูดความร่ำรวยทุกๆวัน ทุกๆการตัดสินใจของฉันนำพาความสำเร็จทางการเงิน ฉันใช้พลังจิตในการปลดล็อกชีวิตที่มั่งคั่ง ทุกๆสิ่งที่ฉันทำมีพลังดึงดูดเงินเข้ามา ฉันเห็นโอกาสทางการเงินในทุกๆสถานการณ์ ฉันมีความมั่นใจในพลังแห่งการสร้างรายได้ ทุกๆวันฉันขอบคุณสำหรับความร่ำรวยที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ทุกๆการตัดสินใจของฉันเป็นการก้าวสู่ความร่ำรวย ฉันเปิดใจรับทุกๆโอกาสทางการเงินที่เข้ามา ทุกๆวันฉันมีพลังในการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ฉันขอบคุณทุกๆโอกาสที่นำพาความร่ำรวยมาให้ ทุกๆสิ่งที่ฉันทำเสริมสร้างความสำเร็จทางการเงิน ฉันมีพลังในการสร้างรายได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเชื่อมั่นว่าชีวิตของฉันจะเต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง ทุกๆวันฉันเห็นรายได้ของฉันเติบโตอย่างมั่นคง ฉันขอบคุณทุกๆการกระทำที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันพร้อมที่จะรับความมั่งคั่งที่ไม่มีขีดจำกัด ทุกๆการตัดสินใจของฉันนำพาความร่ำรวยมาให้ ฉันมีจิตใจที่พร้อมดึงดูดความร่ำรวยทุกๆวัน ทุกๆสิ่งที่ฉันทำสร้างความมั่งคั่งที่มั่นคง ฉันเชื่อในพลังของตัวเองในการสร้างรายได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กดติดตามช่อง เอ็น เค Good Life เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดไลค์กดแชร์ส่งต่อพลังบวกให้คนที่คุณรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ